และนี่ก็คือ full team โปรตุเกสที่โหดที่สุดสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมมีนักเตะแค่นี้ฮะ <laughs> แล้ว full team ทีมนี้นะครับผมจะไปโลดแล่นใน matchday นะครับผมผมนึกไม่ออกนะ ก็เลยหายไปนานนิดนึงนะครับผม แต่ว่าไอตัวนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่โปรตุเกสนะครับผมเพราะว่าผมมาแบ็กซ้ายไม่ได้อะทุกคน ก็นะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปลุย matchday ด้วย full team โปรตุเกสสุดแข็งแกร่งของผมนะครับผมไปดูกันนะครับผม let's go ก่อนเราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีกิจกรรมดีๆมาบอกเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมยูโรปีนี้ไม่ต้องส่งไปรษณีย์ก็มีสิทธิ์รับเงินรางวัล 50,000 บาทได้จากที่บ้านนะครับผม TikTok นะครับจัดกิจกรรมยูโร 2020 นะครับให้กับคอบอลอย่างพวกเรานะฮะแค่พวกเราบอกว่าคู่ไหนนะครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศในศึกแข่งขันฟุตบอลยูโรนะครับแล้วก็ใส่วันและเวลาเข้าไปนะครับแค่นี้เองนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลจากกิจกรรมนะครับต่ำสุด 10,000 บาทนะครับผมถ้าคิดเป็น My Club Coin นะครับหรือเป็นทองสำหรับเติมเกม PES อย่างพวกเรานะครับก็ได้ถึง 40,000 เหรียญเลยนะครับผมหรือว่าจะเอาไปซื้อนักเตะไอคอนซื้อ full team นะครับโอ้โหก็ได้ full icon โหดๆทั้งทีมนะครับส่วนกิจกรรมนะครับไม่ยากเลยนะครับส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่
Okay.
7 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับส่วนคำตอบนะครับที่จะส่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมนะครับส่วนวิธีเล่นนะครับก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับแล้วกดที่คำว่า Discover นะครับหรือว่าคำว่าค้นพบนั่นเองนะครับกดไปที่กิจกรรม UEFA Euro 2020 ครับนี่นะครับผมพอมาถึงหน้านี้ให้เราเลือกทีมชาติที่เราคิดว่าจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศในศึกยูโรนะครับผมให้เลือกมา1คู่นะครับแล้วก็ใส่วันและเวลาที่แข่งศึกชิงแชมป์ยูโรนะครับผมแล้วก็กดอ่านเงื่อนไขครบถ้วนก่อนนะครับแล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขฮะเท่านี้นะครับผมก็เป็นการร่วมกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะง่ายๆนะฮะส่วนตัวผมนะครับถ้าผมเลือกผมคงจะเลือกโปรตุเกสกับฝรั่งเศสอีกรอบนะครับเพราะผมชอบส่วนตัวนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาร่วมเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะฮะดู ranking ผมนะครับโอ้โหตกซะเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็น matchday ครับผมจัด full ทีมชาติโปรตุเกสนะครับมาลุย ranking กันนะครับตกไปประมาณ50แต้มได้นะครับเจอกับ rank 1,155 นะครับ rank น้อยๆอย่างนี้แหละครับที่ยิงผมไปนะฮะก็บอกเลยว่า มันเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับกระตุกบ่อยมากนะครับหน่วงบ่อยนะครับแล้ว rank ผมก็เยอะนะครับพอแพ้ rank น้อยมันก็ลดเยอะไปด้วยนะครับวันนี้เจอกับ full ทีมชาติอังกฤษครับผมฝั่งเขาก็มากับทีมอังกฤษครบเลยนะครับขาดแค่ผู้รักษาประตูนะครับส่วนฝั่งเรานะครับก็ขาดแค่แบ็กซ้ายเท่านั้นนะครับที่ยืมตัวมานะครับเป็นนักเตะโอนสัญชาติครับ โอนแบบด่วนครับโอนมาประมาณ4แมตช์แล้วนะครับเพราะว่าไอ้3แมตช์แรกแพ้นะครับ <laughs> ranking เลยลดรวบพวบแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตานี้จะเป็นยังไงนะครับถ้าผมชนะผมจะเก็บแต้มครบ 6,000 แต้มแล้วได้ทองกับ การ์ดอัพโค้ดเลยนะครับถ้าผมแพ้นะครับผมก็จะแต้มลดไปอีกแล้วก็จะต้องเก็บแรงอีกประมาณตาหนึ่งสองตานะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับบอกเลยว่า match day ทำพิษอีกแล้วนะครับสำหรับสาย ranking นะ เขาไม่ค่อยเล่น match day กันนะครับเพราะว่ามัน ทั้งหน่วงทั้งกระตุกนะครับผม เริ่มเกมครับ ฝ่ายโปรตุเกสเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนครับจากซ้ายไปขวาโดนตัดบอลไหมครับจังหวะนี้แรดฟอร์ดแต่ว่าไม่ได้ครับส่งให้เจอราร์ดซะเลยฮะเขาตัดแบบเอ้ยมึงตัดบอลไม่ได้ใช่ไหมเอาไปเลยเจอราร์ดแล้วจังหวะนี้แรดฟอร์ดหลุดมาแล้วยิงก่อนครับโอ้โหจังหวะแรกทักทายครับ เห็นจังหวะกระตุกเมื่อกี้นี้ไหมครับอยู่ๆมันก็กระตุกนะมันไม่ใช่ที่เน็ตผมแน่นอนนะเพราะผมเล่นมาหลายตาแล้วไม่เป็นนะครับ บูโน่ไฟแนนซ์ครับจ่ายมาให้คริสเตียโนโรนัลโดฮะ บูโน่ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ก็มาครับ ฟิโก้ยกมาคริสเตียโนขึ้นโคกไม่ได้ครับแหมจะมาตามนัดครับ แต่ว่าวันนี้เป็นช่วงโควิดครับตลาดนัดมันปิดก็เลยมาไม่ได้ครับโอ้ ปวดหัวกับมุกครับ <laughs> ยกมาให้ที่โอเว่นครับแต่ว่ารูเบนดิอาสครับมง ไปได้ครับจังหวะนี้โอ้โห ดานิโร่ครับตัดบอลได้แต่คืนไปที่ดานิโร่อีกครั้งหนึ่งจะเจอจะคืนมาให้กับหลุยส์ฟิโก้ครับ แล้วจังหวะนี้โอเว่นเหมือนจะหลุดมาแต่ว่าลูเบนดิอาสครับไปสกัดได้ฮะ ก็สำหรับแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ยูโรนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงข้างต้นนะก็อย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นกันนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลยูโรนะฮะสำหรับสายที่เติมเกมนะครับช่วงนี้เมสซี่กำลังมานะครับผมลองไปเล่นกิจกรรมที่ผมแนะนำดูนะครับเผื่อเราจะได้นะ ใครจะรู้ว่าเราอาจจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งในนั้นนะครับได้เมสซี่เลยนะทุกคน เอานี้ครับโดนตัดบอลไปครับล้อมสั้นจ่ายขึ้นมามูเซล่ายังไงครับ ดานิโลเอ้ยนี่มันเรนาโตซานเชสนี่นะครับผมพากผิดอีกแล้ว พากผิดพากถูกนะครับผมจ่ายขึ้นหน้าไม้กับบูโน่ไฟแนนซ์ครับ แล้วโรนัลโดขึ้นมายิงด้วยซ้ายครับโอ้โห เฉียดไปนิดเดียวครับ เฉียดเสาเฉียดเข้า อะไรวะ นั่นแหละนะครับผม <laughs> จะเล่นมุกครับแต่นึกไม่ทันครับผม จังหวะนี้ครับแรดฟอร์ดโอ้โห ซิโก้ครับเหมือนจะเจ็บเลยฮะความเร็วครับเข้ามาปะทะแต่เมื่อกี้นี้แล้วเอาลุกมาแล้วนะครับโอ้โหเจ็บปลอมครับเจ็บทิพย์ โรนัลโดครับให้ไปที่บูโน่ไฟแนนซ์แล้วโรนัลโดหลุดมาอีกครั้งหนึ่งหักจ่ายไปที่เสาสองเรียบร้อยครับเดโก้โจต้าครับโอ้โห ใจกว้างอย่างกับทะเลฮะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดฮะ ถ้าเป็นตัวจริงก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะแต่สำหรับผมว่าเขาน่าจะจ่ายนะถ้าว่างขนาดนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เร่งทำสถิติอยู่ด้วยนะครับไม่รู้จะจ่ายเพื่อนหรือเปล่า แต่ผมไงๆผมก็ชอบนะครับคริสเตียโนโรนัลโดฮะไอดอลครับไอดอล
So often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
วันนี้ครับบอลอยู่ ที่เจโก้โจ ต้าครับ จ่ายทะลุมาให้กับบรูโน่ไฟแนนซ์ครับแล้วไฟแนนซ์วิ่งมาอย่างนี้เหมือนจะยึดแต่เรียบร้อยครับประตูยึดบอลไปฮะโอ้โห
bang.
ยิงเหมือนส่งครับบรูโน่ไฟแนนซ์นะ
Oh, it was such a clever pass that hoodwinked the defence, and
ยิงโหด เหมือนโกรธเมียครับ ยิงเข้า ประตูยิงเข้ามือผู้
can well be revisited this.
รักษาประตูครับผม เป็นไงเล่นเองชงเองครับนักเลงพอบอกเลย มูเซล่าฮะ เขากลับมาที่เจอราร์ดมาแล้วเดวิดเบคแฮมหลุดไปจังหวะนี้จ่ายทะลุช่องมาแล้วโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนครับ
Beckham.
เกือบแล้วนึกว่าจะโดนแรดฟอร์ดซะแล้วครับโอ้โหออกตัวไปก่อนครับจังหวะนี้ ทางอังกฤษครับยัง ตีตื้นตีเสมอไม่ได้ฮะ
Roberto Carlos,
เขากลับมาที่บรูโน่ไฟแนนซ์ฮะ
Bruno Fernandes.
เดี๋ยวคนก็บอกว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสบรูโน่เฟอร์นันเดสครับพี่ อ่านผิดครับ
Jota, the scorer already in the game.
พี่ ผมไม่ได้อ่านผิดครับผมอ่านกวนครับ <laughs> อ่านดีๆไม่เป็นครับบรู
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
โน่ไฟแนนซ์อีกครั้งหนึ่งครับจ่ายมาที่โรนัลโดครับไม่ถึงฮะ
Gerrard.
เดวิดเบคแฮม เจ้ามูเซล่าเบคแฮมอีกครั้งหนึ่งแล้ว
Musiala.
จ่าย ทะลุมาแรดฟอร์ดเหมือนจะหลุดแล้วหลุดจริงๆครับโอเว่นยิงจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟครับ
Spotted the run and played it through. Owen. Very well to get to that.
ปาติ โซครับโอ้โห
Oh, that's a sparkling save.
ลูกนี้เซฟสวยเลยฮะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ตรงนี้เป็นลูกเปิดมุมครับเราเปิดเข้ามาไม่ถึงครับไม่ได้โมงครับฝั่งเขา แต่บอลอยู่ที่เจอหลาดยิงจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟอีกครั้งหนึ่งครับ
Denied brilliantly.
พาติซิโอครับ
Gerrard
โชว์ความเหนียวเข้าไปลูก
sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expected.
แจ้งเกิด หน่อยแจ้งเกิด หน่อยจังหวะนี้โอเว่นครับโอ้โหโดนโค้งสกัดไปครับแล้วบอลอยู่ที่เจอหลาดอีกครั้งหนึ่ง
Now surely
มูเซล่ายิงมาติดเซฟอีกครั้งครับโอ้โหสามเซฟครับก็ยิงมาสิครับ จ่ายเข้ามาครับแต่ว่าฟิโก้ตัดมันได้ แล้วจังหวะนี้หมดเวลาครึ่งเวลาแรกเลย
First 45 minutes are
ครับโอ้โห
So there you have it.
คือแบบเราโดนบุกจับๆเลยนะเขายิงเราอย่างเดียวเลยนะครับผม
Not
แต่ต้อง บอกว่าทีมเรากองหลังค่อนข้างเสียเปรียบเขานะครับเพราะว่า มัน
Well, this team has found a real rhythm now.
ไม่ ค่อยเข้ามือผมสักเท่าไหร่นะผม
The players seem to have clicked well.
พูดเลยว่าผมเล่น
There's good movement off the ball.
รูเบนดิอาร์ตไม่ค่อยเข้ามือ
The passes are sticking.
รูเบนดิ อาร์ต
No one's afraid to have a go.
ชอบยืนสูงนะผมรู้สึกว่ามันหลุด ตำแหน่งบ่อยฮะ
Portugal lead 1-0 at
ต้องน่าจะคู่กับฟานไดนะรูเบนดิอาร์ตเลยดิอาร์ตนะครับดีเอสอะไรอะดิอาร์ตน่าจะเป็นสไตล์
Here we go again.
destroyer มั้งนะครับผมจำไม่ผิดนะครับตัดบอลได้ครับจังหวะนี้ดานิโลโอ้โหโคตรสุด ครับ
So they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond.
จังหวะตัดบอลนึกว่า วิเอล่า ฮะ บอลมาที่แบ็คแฮมมู
Could even try to dispoil the opponents.
เซล่าครับ ลอบสั้นจ่ายเข้าในมาโอเว่นพลิกแล้วยิงจังหวะนี้ติดเซฟอีกครั้งหนึ่งครับปาติซิโออีกแล้วฮะ
Certainly testing the keeper.
จังหวะนี้ต้องมีร้องกันบ้างครับปาติซิโออีกแล้ว
That was high-class goalkeeping down to back up his high-class wage.
เซฟอย่างเดียวเลยนะอะไร ประมาณนี้นะ ดานิโล
Out to the right.
จะมาฟิโก้ครับแล้วจังหวะนี้โดนตัด บอลไหมครับ
They're not going to make any further progress now.
มูเซล่าจะสวนกลับมาอีกครั้งแต่ว่าไม่ได้ครับดานิโลจ่ายติดอีกครั้งโอ้โห จ่ายแบบนี้ครับ แล้วล็อบซันครับโอ้โหลูเบนดิอาร์
Ball, who's going to get there?
ยังไงจังหวะนี้พลิกมาแล้วโอเว่นยังไงไม่ได้ครับตัดบอลได้อีกครั้ง แล้ว จ่ายให้เขาไปเลยครับแล้วจังหวะนี้ทะลุมาโอเว่นพลิกแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับพาทริกซิโอกูแตก
No, that's not the ball he wanted.
โอ้พาทริกซิโอบอกกูเซฟขนาดนี้นะยังเล่นคุกคลิกคุกคลิกอยู่หน้าประตูแล้วก็โดนยิงครับ
Was easy,
เป็นลูกตีเสมอครับ 1-1ครับสำหรับโอเว่นครับทำพาทีมตีเสมอ
almost too easy. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ได้ฮะ ตอนนี้เรา น่าจะเล่นยากครับถ้าทีม
They knew
เสมอบอล
they didn't need, and they paid the price and deserved it.
สูสีเพราะว่า เรามีสิทธิ์เสียแต้มสูงครับ จ่ายมาแล้วโรนัลโดเหมือนหลุดจะหลุดแต่ว่าไม่หลุดครับ
Certainly made things interesting. Yeah, it's a very good contest with two very good sides, and with such great individual talent on show,
ติโบกูตัวออกมาตัดบอล ได้ โยนยาวมาจังหวะนี้ครับให้ มาที่แรดฟอร์ด
it could go either way.
เก็บไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่ฟิโก้
Very wrong to intervene.
บูโน่เฟร์นันเดสจ่ายมาหลุยฟิ
Jota.
โก้อีกครั้งแล้วคริสเตียโนโรนัลโดหลุดมาจังหวะนี้ยิงด้วยขวาครับโอ้โห
And here's Figo.
จังหวะนี้มาตามน้ำครับตามสูตรเลยครับ โคตรสวยฮะ
They're back in front.
2-1ครับ ขึ้นนำโดยคริสเตียโนโรนัลโดฮะ
Portugal are really pouncing on any stray passes in midfield.
วันนี้เป็นการแอสซิสต์ของ
We're talking seconds for them to set
หลุยฟิโก้ครับจ่ายสวยมาก ครับ
and then it's counter-attack behind it.
2-1ครับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นคนยิงไปครับนาทีที่
Portugal themselves into the lead.
66 นะฮะ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
วันนี้หวยออก66 ครับโรนัลโดยิง 66อะไร ครับเนี่ย
he's always the number one contender, and he's done it again.
ไป เรื่อยเลยนะครับผมพาไปเล่นหวยซะ แล้ว
Well played, he saw that coming.
จ่ายมาที่โรเบโตคาร์ล
That's good stuff.
อส
This is better.
เข้ากลาง มาที่เรนา
This isn't the time to talk about the risks now, Jim, is it?
โตซานเชสครับ ต้องบอกนะว่าเร
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
นาโตซานเชสนะแมตช์ ล่าสุดที่เล่น กับปารีสเอ้ย ไม่ใช่ปารีสฝรั่งเศสนะครับผมเห็นเอ็มบัปเป้ผมก็นึกว่าปารีสไปแล้วนะฝรั่งเศสนะผมบอกเลยว่าเรนาโตซานเชสเล่นดีมากครับ
Just has to be done.
โอ้โหจังหวะนี้ โรโด
And they've been caught out here.
ได้อยู่ครับแล้วจ่ายปาดมา
Now,
เจโก้โจตาเรียบร้อยครับโอ้โห3-1ฮะ
Shota! The two-goal cushion,
การแอสซิสต์ของคริสเตียโนโรนัลโดครับ
and it's looking safe.
ต้องบอกว่าเกมนี้มีส่วนร่วมไปถึง3ประตูเลยนะครับโรนัลโดของเรานะครับโอ้โหพี่ใหญ่อะ
Beautifully dispatched.
ร่างนี้นะครับมันเป็นร่างที่เขายังเป็นวัยรุ่นยังหนุ่มยังแน่นนะก็เลยเล่นได้เต็ม
That's what I call finishing right in the corner.
ที่นะ ครับ
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ถ้าเป็นร่างยูเว่ก็อาจจะช้านิดนึงครับ ร่างนี้จะค่อนข้างไวนะฮะ
That's a cracking.
ขับสั้นครับ ตอนนี้เราขึ้นนำเป็น3-1แล้วนะครับเราต้องมา ดูกันนะครับว่าเขา
Portugal take a two-goal lead and are looking good for the win.
จะตี คืนได้หรือเปล่า ครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับผมจะ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
อุด ให้แน่นที่สุดนะ ครับ เพื่อที่ จะเราจะชนะแล้ว เราก็จะไม่เสียแต้มแล้วนะครับเพราะตอนนี้มันเหลือ 3,055 แล้วนะครับถ้าตกไปกว่านี้ก็น่าจะไปเหลือ 2,000 แล้วนะฮะ ใจผมอยากลดแรงมาอยู่800มากเลยนะครับอยากไปแบบแรงน้อยแต่ก็ไปเล่นกับแรงเยอะๆ แบบ
Get the pass he's looking for.
ไปเกรียนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เอาแรงน้อยไปสู้กับแรงเยอะนะครับคนอื่นก็ต้องแรงน้อยเหมือนเราอะไรประมาณเนี้ย
Roberto Carlos.
ตรงนี้โดนตาบอลไหมครับ
Rashford.
แรดฟอร์ดโรนัลโดไม่ใช่นะเบคแฮม
It's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดครับจังหวะนี้โรนัลโดของจริงจ่ายไม้ครับเดโก้โจต้าครับแต่ว่าโดนตัดบอลไปโดยกอง หลังของเขานะครับ
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because
มาได้ครั้งหนึ่ง ครับโรเบโตคาร์ลอสเอ้าแล้วคืน เข้าไปครับ ยกมา จังหวะนี้มูเซ
he had
ล่ามุงตั้งมาให้กับแรดฟอร์ดครับ
good options around him and he failed to get his head up.
แรดฟอร์ดจ่ายจังหวะนี้โอ้โห
Renato Sanchez cuts it out.
จ่ายแบบไม่มี ทรงครับ <coughs>
They can break here.
แล้วจังหวะนี้โรนัลโดหลุดมาแล้วหักยิงด้วยขวาครับโอ้โหเข้าทางซ้ายแต่ว่าชนเสาแม่ไม่ถึงโจต้าครับจะซ้ำแล้วจังหวะนี้โดนสวนกลับแต่ว่าเหมือนจะหมดเวลาครึ่งเวลาหลังก่อนครับโอ้โห
Final whistle.
จังหวะสุดท้ายของคริสเตียโนโรนัลโดฮะ
Competent performance.
จะทำประตูที่2ให้กับตัวเองไม่ได้ครับโอ้โหคือยิงแบบเน้นแล้วนะหักเข้าขวาแล้วยิงซ้ายนะครับแบบยิงตัดแล้วอ่ะ
Portugal really approached this game with clear intent, Peter, and a training ground plot
ติดเสาชนเสาเฉยเลย ครับ อันนี้ก็เป็นเดโก้โจต้าครับ ได้ Man of the Match ไปนะครับยิง2ลูกนะครับจริงๆแล้วควรจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะยิง
this turned into a very good success.
1จ่าย 2นะครับ
Say thanks to Jim for his wisdom.
แต่ว่าพาซิ ซิโอก็ควรได้นะครับ
We wish you all a very good evening.
เซฟไป 5ลูกนะครับคือแบบโอ้เซฟบ้าเลยนะครับตัวนี้นะ ฝั่งเขาไอคอน1 5ตัวเลยนะฝั่งเขาไอคอนเยอะมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ranking ได้ขึ้นมา6แต้มนะครับลดทีละ20เพิ่มทีละ6ขอบคุณครับนะครับอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวก็จะเหลือ 3,000 แล้วนะฮะได้มา 2,490 แต้มนะครับ 2,500 นะครับผมก็ครบแล้วนะครับสำหรับ 6,000 แต้มนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม
It's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so